สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นในเรื่องของการเงินการงานความรักนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณได้ไพ่รจนากับสังทองได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพและได้ไพ่พระศิวะนะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าในเรื่องของการงานนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นขัดแย้งกับคนร่วมงานหรือกับผู้บังคับบัญชาเจ้านงเจ้านายหรือกับใครที่คอยประสานงานหรือร่วมงานกันการเจรจาในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะมีโอกาสที่จะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันมีโอกาสที่จะใช้อารมณ์มากกว่าในเรื่องของการใช้เหตุผลจะทำให้การงานของคุณนั้นติดขัดได้แต่ถ้าหากคุณมีความใจเย็นมีสติมีการวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีการงานของคุณนั้นก็จะค่อยๆมีการปรับความเข้าใจกันค่อยๆปรับจูนเกี่ยวกับในเรื่องของแนวทางนโยบายในเรื่องของการทำงานจะทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อในช่วงเดือนเดียวกันนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ขอให้รู้เอาไว้ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้การงานใหม่ๆมีโอกาสที่จะจับเงินจับทองได้จากการงานหรือโครงการใหม่ๆหรือการย้ายงานก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเพียงแค่ว่าช่วงนี้คุณอย่าใจร้อนพยายามมีสติวางแผนได้อะไรมาอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจศึกษาให้ดีก่อนแล้วค่อยลงมือทำการลงทุนจะต้องใช้ข้อมูลความรู้ความสามารถที่คุณมีในการคิดในการตัดสินใจอย่าพยายามเอากระแสเป็นหลักเพราะไม่อย่างนั้นแล้วการงานของคุณนั้นมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้สูงเช่นเดียวกันสำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำช่วงนี้เป็นจังหวะที่คุณอาจจะต้องวางตัวให้ดีวางตัวให้นิ่งพยายามอย่าไปมีเรื่องกับใครไปมีปัญหากับใครเพราะมีโอกาสที่เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาคุณนั้นจะลงโทษด้วยอารมณ์จะลงโทษแบบไม่มีเหตุผลหรือไม่ฟังเสียงคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ใครที่ทำงานประจำก็ขอให้ประคับประคองอยู่นิ่งๆอยู่เรื่อยๆอย่าพยายามทำอะไรโดดเด่นมากจนเกินไปจะเป็นสิ่งที่ดีกับชาวลัคนาราศีกันย์ครับสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์กุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองโดดเด่นมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์อย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจเลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าการเงินเป็นเรื่องที่เด่นสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้เลยทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีกันย์คุณได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณได้ไพ่พระแม่ปารวดีและได้ไพ่พระเกศมงคลแสดงให้เห็นได้ว่าการเงินของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นคุณจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีจะมีคนชี้แนะช่องทางหรือเป็น backup ในเรื่องของการลงทุนการค้าขายการทำงานให้กับตัวคุณเป็นอย่างดีช่วงนี้หากคุณมีความตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการทำงานมีความขยันขันแข็งรับรองได้ว่าผลตอบแทนผลประโยชน์คุณจะได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะได้ยานพาหนะใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวมีโอกาสที่จะได้เดินทางไป พบกับช่องทางในเรื่องของการหาเงินใหม่ๆได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะเกี่ยวกับในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีโอกาสที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินพอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ขอให้คุณมุ่งมั่นและทำอย่างเต็มที่มีโอกาสมีจังหวะอะไรก็แล้วแต่พยายามทำหรือฉกฉวยโอกาสในช่วงจังหวะเวลานี้ให้เต็มที่จะทำให้คุณนั้นได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนมีคนเห็นคุณค่าถึงความตั้งอกตั้งใจและความพยายามของคุณและเขาก็จะมาช่วยสนับสนุนโดยเฉพาะคนในครอบครัวจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองหรือมีลู่ทางทางด้านการเงินการทองมากขึ้นจากเดือนก่อนๆอย่างแน่นอนและถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะมีโอกาสที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นได้เงินก้อนได้โชคลาภลอยได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวได้ใช้เงินได้อย่างสมปรารถนาเลยทีเดียวครับสำหรับในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณได้ไพ่พระเพลิงคุณได้ไพ่พระทักษะและได้ไพ่ท้าววิรูหกความรักของชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้อาจจะต้องประคับประคองหรือช่วยๆดูแลกันไปก่อนนะครับสำหรับคนโสดนั้นต้องบอกได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันรวมทั้งคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพออกพอใจกับคนที่คบอยู่หรือคุณค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจกับคนที่คบอยู่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันตอนนี้คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ค่อยสมปรารถนาอย่างที่คุณตั้งเป้าคุณสมบัติของคนที่จะมาอยู่กับคุณดังนั้นถ้าคุณยังไม่มีใครเข้ามาก็ควรจะอยู่เฉยๆตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาทองทำงานสำหรับคนที่มีคนเข้ามาแล้วอยากให้พยายามใจเย็นๆมีอะไรก็ค่อยๆพูดคุยกันอย่าเพิ่งหงุดหงิดง่ายอะไรง่ายก็จะค่อยๆประคับประคองกันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะปะทะกันบ้างอาจจะมีความหงุดหงิดในเรื่องของการงานในเรื่องของการหาเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะเมินเฉยบางคนอาจจะมีความรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องคู่ครองสำหรับชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องไม่เข้าใจเข้าใจกันอยู่บ้างดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ก็อย่าพยายามที่จะใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันอย่าพยายามที่จะจ้ำจี้จ้ำไชหรืออย่าพยายามที่จะเอาเรื่องเล็กเข้ามาเป็นเรื่องใหญ่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นสามารถที่ยังจะจับมือหรือสานสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือกับคนรักหรือกับแฟนที่มีอยู่ให้ผ่านพ้นช่วงจังหวะเวลานี้ไปได้ด้วยดีพยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความรักควรจะอกเอาใจใส่ดูแลพยายามมองว่าความรักครั้งแรกที่คุณมีต่อกันนั้นมีอย่างไรและรักกันอย่างไรอย่าเอาอารมณ์อย่าเอาเรื่องหงุดหงิดใจเข้ามาทะเลาะกันหากทะเลาะกันก็อาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลซึ่งอาจจะทำให้เกิดความแตกร้าวระหว่างคุณกับคนรักของคุณได้นะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปแล้วชาวลัคนาราศีกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกที่ว่าการเงินของคุณนั้นจะโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับในเรื่องของการงานและในเรื่องของความรักนั้นอาจจะต้องค่อยๆประคับประคองอาจจะค่อยๆแก้ไขปัญหาไป หรืออาจจะต้องพยายามตั้งตัวรับมือให้อยู่ซึ่งเชื่อว่าทุกอย่างนั้นหากคุณมีสติในการแก้ปัญหาคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนแต่สำหรับในเรื่องของการเงินนั้นคุณมีโอกาสดีๆขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมจะมีโอกาสที่มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้โครงการใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เดินทางมีโอกาสที่จะได้ยานพาหนะใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณในช่วงจังหวะเวลานี้และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ